อ่ะถ่ายแล้วครับ
อ่ะ
เออสวัสดีค่ะ วันนี้เราเตรียมพบกับรายการคนสืบหมี ฮิ อืม
เชิญพิธีกรหน่อยครับ
มันจะจับมึงเผานั่นน่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวโอ้
ไอ้กาม
combo combo โอ้ ตายครับ
ตายโหงเลย
ตายตายยังครับตายยังครับตายยังเอาเอาไปส่งไปแล้วเหรอ
ถ่ายดิถ่ายดิ
เปิดได้ไอ้เหี้ย โจโจโจ
แล้วถ่ายอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอา
ยี
กามกาม
ฮะ อุ้ยเหี้ย
กูให้มึงเป็นพิธีกรกูไม่ได้ให้มึงมา
กู กูนี่ไงพิธีกร เอา
ไม่โดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
เออ
ฮะ
เอือมละไอ้เหี้ย
ควย
อ่ากูคว้างเอง เอาไอ้เหี้ยคว้างไม่โดน
อือฮะจ่อเลยจ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่น่าใจแล้วโอ้ยเหี้ยเลย คอนเทนต์วันเล่นวันนี้ก็ขออนุญาตปิดไปแค่นี้นะโอ้ยเหี้ยเอ้ย
วิชาดาบดำ
โอ้โอ้ไอ้เหี้ยมึงก็
เข้าอยู่นั้นทำไมนะ ตอนนี้ก็ช็อตไม่หยุดเลยนะโอ้ย
ใส่ห้องเลย
ช็อตไข่